โครงการเตรียมวิศวะนะครับของคณะที่ทำร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนำเสนอในส่วนของตัว Pre-Engineering School โปรแกรมครับ เดี๋ยวขออนุญาตรอสไลด์สักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวในช่วงรอก็ขอเกริ่นนำนะครับ ว่าในส่วนของตัวโครงการนี้นะครับ เราก็ทำมา หลายปีแล้วนะครับนะครับ ในส่วนของการการทำ Engineering เนี่ยเราต้องการจะ ให้น้องๆนะครับที่อยู่ในส่วนของมัธยมปลายหรือว่าอาชีวะนะครับ ได้ทำการเรียนล่วงหน้านะครับ ซึ่งในการเรียนล่วงหน้านี้ก็จะสามารถเอาเอารายวิชาที่สอบผ่านนะครับ เอามาเป็น pathway ที่จะเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้ นะครับ แล้วก็สามารถเอามาเทียบถ้าไม่ได้เข้า pathway ก็สามารถเอาบางรายวิชานะครับ มาเทียบตอนเข้าตอนปีหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเรียนก็ได้ นะครับ ในสองส่วนนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้น้องๆเนี่ยที่เข้ามาลงเรียน Pre-Engineering วิศวกรรมของเราเนี่ยก็ลดเวลาในการเรียนในปีหนึ่งลงนะครับ แล้วก็จะช่วยทำให้นะครับน้องๆเนี่ยได้ค้นพบตัวเองนะครับ เพราะว่าน้องๆก็จะได้เรียนในรายวิชาพื้นฐานที่เป็นทางด้านวิศวกรรมนะครับ ก็จะได้ทราบว่าในส่วนของ skill ที่ตัวเองควรจะมีนะครับในในช่วงช่วงนั้นๆเนี่ยเหมาะสมหรือไม่นะครับ รวมถึงนะครับก็สามารถเอาวิชาดังกล่าวนี้ไปเทียบโอนเข้ากับในคณะอื่นๆนะครับ ในสถาสถาบันของเราได้นะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ หมูเสียงเนี่ย